สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้ออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเนื้อตุ๋นมะนาวดองนะครับ ส่วนประกอบก็มีดังนี้เลย อันนี้เป็นเนื้อวัวเป็นส่วนเนื้อน่องนะครับ เครื่องเทศที่จะใช้ตุ๋นก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่เป็นพริกไทยขาวบดหยาบนะครับ แล้วก็ลูกกระวานอันนี้ผมจะเดี๋ยวจะใส่ในห่อผ้าแล้วแล้วก็ไปตุ๋นกับเนื้อนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือมะนาวดองใช้ทั้งลูกแล้วก็น้ำด้วยนะครับ ฟักเขียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักครู่มาดูวิธีการทำว่าผมจะทำเจ้า เนื้อตุ๋นมะนาวดองนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ จากส่วนประกอบเหล่านี้ สิ่งที่ปรุงรสนี่ผมจะใช้แค่เกลือป่นอย่างเดียวนะครับ ในการปรุงรส เจ้าเนื้อตุ๋นมะนาวดองนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มลงมือทำแล้วนะครับ เริ่มด้วย นำเครื่องเทศที่อยู่ในห่อผ้าเนี่ยมาต้มในน้ำนะครับ ประมาณ สิบ นาทีให้เดือดเต็มที่เลยให้เดือดอย่างนี้นะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องเทศเขาส่งกลิ่นหอมนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมจะเบาไฟแล้วก็ จะเริ่มตุ๋นเนื้อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำเนื้อเรามาตุ๋นในหม้อแล้วนะครับ อันนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะตุ๋นแบบเปิดหม้อแล้วก็ใช้ไฟที่อ่อนนะฮะให้น้ำเดือดปุดๆนะนิดๆไม่ต้องเดือดแรงนะครับค่อยตุ๋นไปใจเย็นๆนะครับ ผมใส่เนื้อไปทั้งก้อนนะฮะแต่จะตุ๋นไปมาสักหนึ่งชั่วโมงแล้วผมจะนำเนื้อขึ้นมาหั่นอีกทีนะครับเพื่อความสวยงามครับ ครับถึงตอนนี้ผมก็ได้ตุ๋นเนื้อมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะฮะแล้วก็เอาเนื้อขึ้นไปหั่นแล้วนะครับ เป็นชิ้นแบบ พอดีพอดีนะครับ แล้วก็จะตุ๋นต่อไปอีกสักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะฮะจนเนื้อเขาเปื่อยนุ่มนะฮะแล้วก็จะทำการปรุงรสแล้วก็ ใส่ฟักไปภายหลังนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการตุ๋นมาเป็นเวลาประมาณ เกือบสองชั่วโมงแล้วครับเนื้อก็ เริ่มจะเปื่อยนุ่มแล้วครับผมจะเริ่มปรุงรสเลยนะครับ เราจะเริ่มด้วย มะนาวดองนะครับผมก็ทำการยีเนี่ยเจ้ามะนาวดองให้เป็น ชิ้นเล็กนะครับเพื่อจะให้ น้ำมันหอมระเหยออกมาเต็มที่นะครับแล้วก็ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็จะชิมรสว่า เอ่อ เขาหวานไม่ใช่โทษครับเขาเปรี้ยว <coughs> ได้ที่หรือเปล่านะครับ ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอก็เอาน้ำอยู่ที่ใน ที่ใช้ในการดองมะนาวเนี่ยมาใส่เพิ่มได้นะครับ เพื่อได้ความเปรี้ยวที่เราต้องการนะครับ อันนี้ รสเปรี้ยวโอเคนะครับ ก็จะทำการ เติม เกลือเข้าไปนะครับ ให้มีรสเค็ม โอเคครับ รสชาติถือว่าใช้ได้ละ เปรี้ยวเค็มกำลังดีนะครับ ก็จะตามด้วย ฟักเขียวนะครับ ชิ้นโตๆเลยนะ จะได้ เวลาเขาสุกเนี่ยมันจะไม่เปื่อยนะครับ มันจะมีความเป็นชิ้นอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตุ๋นต่อไปนะครับ เรื่อยๆให้ ฟักเขา สุกดีนะฮะ ก็เป็นใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ครับถึงตอนนี้ผมก็ได้ ต้มเจ้าฟักจนเปื่อยนุ่มดีแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับ เมนูเจ้า เนื้อตุ๋นมะนาวดองในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดจานแล้วชิมกันนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ เมนู เนื้อตุ๋นมะนาวดองนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าตาก็เหมือน ต้มจืดนะ เดี๋ยวขอชิมนะก่อนนะ ก็ รสชาติก็จะเป็นแบบ เปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็มนิดๆนะครับ ชิมแล้วก็สดชื่นดี มีกลิ่นหอมมะนาวดอง แล้วก็ มีกลิ่นเนื้อเนี่ย ลอยขึ้นมาจางๆด้วยนะครับ ไม่ได้โดนกบไปซะหมด
โครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือพระราชทานเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด
เดี๋ยวมาชิมเนื้อกันนะครับ
สิบเก้า ลดความสิ้นเปลืองในการใช้ชุด พี พี อี และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โดยโรงพยาบาลพุทธชินราชเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของภาคเหนือตอนล่างที่มีผู้ป่วยในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงมาใช้บริการเฉลี่ยวันละ สาม
เนื้อหอมนะครับ
สำหรับห้องตรวจหาเชื้อช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถรับมือกับเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเนื่องจากแยกพื้นที่ระหว่างทีมแพทย์และคนไข้ห่างออกจากกันโดยใช้ระบบควบคุมแรงดันและคุณภาพอากาศที่เหมาะสมพร้อมกับมีระบบฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ในการตรวจผู้ป่วยติดเชื้อชนิดอื่นๆได้ด้วย ในการได้รับพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทุกหมู่เหล่าเป็นล้นพ้น
เนื้อนุ่มกำลังดีครับ แล้วก็ มีความหอมของเนื้อนะฮะได้ความ
ครัวพระราชทานบรรณาธิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด
เปรี้ยวของกลิ่นมะนาวดองนะครับ ตรงตัวเลยสดชื่นเลยนะครับทานไปเนี่ยโอเคเลย
สิบเก้าในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นวันสุดท้าย
ครับสำหรับ เมนู เนื้อตุ๋นมะนาวดองวันนี้ก็ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ
ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
สวัสดีครับ